เทคนิคสำหรับคนขายบ้านมือสองให้ขายง่ายได้ราคาดีแนทตี้บ้านมือสองทำเลทองสวัสดีค่ะ คนที่อยากจะขายบ้านนะคะ เอา 5 ข้อนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ และจะทำให้บ้านของคุณนะคะ ขายได้ง่ายและได้ราคาดีนะคะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ เราจะต้องสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็นให้ลูกค้าของเรานะคะ สร้างความประทับใจยังไงก็คือ ควรจะทำความสะอาดบ้านเพื่อรองรับลูกค้าจัดมุมจัดบ้านเราให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ควรจะตกแต่งบ้านให้ดูมีบรรยากาศที่สวยงามนะคะ ควรจะมีงบประมาณในการซ่อมบ้านไว้สักหน่อยอย่างเช่นสายไฟชำรุดหรือว่า มีบ้านอาจจะมีการแบบชำรุดตรงนี้นะคะ เราควรมีงบประมาณในการซ่อมแซมบ้านของเรานะคะ จะเป็นการสร้างความประทับใจ ถ้าเราทำนี้ได้แล้วนะคะทำให้เราสามารถดึงดูด ลูกค้าของเราเข้ามาได้ง่าย ๆแล้วนะคะ ข้อที่2นะคะเช็คราคาทำเลพื้นที่บริเวณแถวนั้น ว่าทรัพย์ของเราบ้านของเราเนี่ย ขายอยู่เท่าไหร่ และเราก็ไปดูเพื่อนบ้านดูทำเลใกล้เคียงบริเวณแถวนั้นว่ากลุ่มเพื่อนบ้านที่เขาขายกันทรัพย์บริเวณนั้นน่ะเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ จะได้ทำให้เราตั้งราคากลางได้อย่างถูกต้อง เราจะได้ไม่ตั้งราคาบ้านเราต่ำเกินไป หรือว่าสูงเกินไปก็อาจจะทำให้บ้านของเราขายได้ยากนะคะ ข้อ 3 นะคะใช้เอเจนต์ค่ะ หรือว่าใช้บริษัทรับฝากขายบ้าน มีบริษัทตรงนี้เยอะมากๆนะคะ เราควรหาข้อมูลหาเอเจนต์ดีๆสักคนที่เขาเป็นมืออาชีพ เพราะเอเจนต์และก็บริษัทรับฝากขายเนี่ยค่ะ เขาจะมีการทำสื่อโฆษณาให้เราฟรีก่อนเลย เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ตรงนี้เราสามารถจ้างเขามาทำให้เรา โดยที่เขาก็จะทำงานให้เราตั้งแต่แรกจนถึงวันโอนเลยนะคะ มีอะไรบ้าง มีดูแลเรื่องสินเชื่อยื่นกู้ให้ลูกค้าด้วย ดูแลเรื่องการตั้งราคาบ้านของเราด้วย เช็คราคาค่ะว่าทรัพย์ใกล้เคียงบริเวณนั้นๆ เขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ เราควรตั้งราคาเท่าไหร่ เรื่องเอกสารทุกอย่างเขาแนะนำให้เราได้หมดเลยนะคะ เรามีหน้าที่แค่ไปโอนวันโอนเท่านั้นเองนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะทำถ่ายรูปบ้านหรือว่าลงสื่อโฆษณาเองก็ควรที่จะจ้างเอเจนต์หรือบริษัทนายหน้านะคะ ข้อที่ 4 ลงโฆษณาตามเว็บไซต์ซื้อขายอสังหาค่ะสำหรับคนที่มีเวลาก็ไปลงนะคะ ตามเว็บไซต์นะคะ ไปหาได้ที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่าซื้อขายอสังหานะคะ มันจะมีเว็บไซต์ให้เราลง มีทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะ มีแบบรายเดือนรายปีนะคะสำหรับผู้ที่เสียเงินเป็นแบบ VIP ก็มีนะคะ ตรงนี้เราสามารถเอาบ้านของเรา แต่ว่าการที่ เราจะไปลงข้อมูลตรงนี้เราก็ต้องรู้มุมบ้านเรา เราจะต้องถ่ายรูปบ้านเราออกมาให้สวยๆ รู้มุมรู้ที่ แล้วก็หารายละเอียดของบ้านเราให้เยอะๆ ข้อดีของบ้านเราแล้วก็เอาไปลงในสื่อโฆษณาที่เว็บไซต์ที่เขามีไว้ให้นะคะ ที่ 5 ตรงนี้นะคะก็คือว่าตั้งโปรโมชั่น เพราะว่าตอนนี้ตลาดมันแข่งขันกันเยอะมาก ถ้าวันนี้เราขายแบบเฉยๆ ขายแบบเรื่อยๆ ขายแบบไม่มีโปรโมชั่นหรืออะไรเลย ไม่มีความดึงดูดอะไรเลยอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราดึงดูดกลุ่มลูกค้าเข้ามาได้ยาก ทีนี้ค่ะ นั้นเลยอยากจะแนะนำว่าให้เราอาจจะแบบว่ามีของแถมหรือว่าปรับลดราคา หรือว่าอาจจะเป็นฟรีเรื่องของค่าโอน เราควรจะจัดโปรโมชั่นต่างๆ ตรงนี้เข้ามาเพื่อจะดึงดูดลูกค้าให้เรานะคะ วันนี้นะคะสำหรับ 5 เทคนิคนี้นะคะ ทุกคนสามารถนำเอาไปใช้ได้เลย ใครที่กำลังอยากจะขายบ้านนะคะ ก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะแนทเชื่อมั่นมากค่ะว่าถ้าเราทำตาม 5 เทคนิคดีๆนี้นะคะ เราสามารถขายบ้านได้ง่ายแน่นอน และได้ราคาที่ดีแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ต้องการอยากจะปรึกษาเอเจนต์หรืออยากจะฝากขายหรืออยากจะซื้ออสังหานะคะแนทตี้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะแนทตี้ยินดีให้คำแนะนำนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนทตี้ขอตัวไปก่อนแล้วคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนำมาฝากพี่ๆกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ